สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำ deck Bounce Triple S หรือก็คือ Bounce Sera SilverSurfer นั่นเองครับ โดย deck นี้เนี่ยเราใส่การ์ดใหม่อย่าง Jean Grey เข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่า Jean Grey เนี่ยเป็นการ์ดที่เล่นกับ deck Bounce ได้ดีครับ เพราะว่า deck Bounce เนี่ยเราสามารถลงการ์ดได้หลายใบนะครับทำให้เราลงไปพื้นที่ที่ Jean Grey อยู่ได้ และเราสามารถเล่นพื้นที่อื่นได้ดีครับ ก็มาแนะนำหน้าที่ของการ์ดแต่ละใบกันก่อนนะครับ คิตตี้ไพก็เป็นพลังหลักของ deck Bounce ครับ เล่นได้หลาย turn ครับ บาสก็มา buff พลังให้เพื่อนๆที่พลังต่ำนะครับ อย่างเช่นแองเจล่าฮิตมังกี้บิชอปนะครับ แองเจล่าก็เป็น deck เป็นการ์ดที่เล่นกับ Bounce ได้ดีครับ เพราะว่าเราสามารถสแปมพื้นที่ที่แองเจล่าอยู่ได้นะครับ ฮิตมังกี้ก็เป็นการ์ดที่เล่นกับ deck Bounce อีกเช่นกันครับ เพราะว่าเราสามารถลงการ์ดได้หลายใบนะครับทำให้ฮิตมังกี้มีพลังที่สูง เจฟนะครับ ก็ใส่มาไว้เพื่อลงไปพื้นที่ที่เล่นไม่ได้นะครับ หรือเราจะสามารถลงพื้นที่ที่ Jean Grey ไม่ได้อยู่ก็ได้เช่นกันครับ มิสเทริโอก็เอามาเล่นกับฮิตมังกี้แล้วก็บิชอปครับ เป็นการ์ดที่มีพลังสูงมากครับ บิชอปก็เป็นการ์ดที่มาเล่นกับ deck Bounce เป็นหลักนะครับ เพราะว่าสแปมการ์ดหลายใบบิชอปก็จะโตขึ้นเรื่อยๆบรูดนี่ก็จะเอามาเล่นกับ SilverSurfer ครับ เป็น drop 3 3ใบนะครับ SilverSurfer จะ buff คุ้มครับ SilverSurfer ก็เอามา buff drop 3ทั้งหลายใน deck ครับ ซึ่งใน deck นี้ก็จะมี drop 3ถึง5ใบนะครับ รวมตัว SilverSurfer ด้วยนะ Jean Grey ก็เป็นการ์ดใบใหม่ครับ ที่มีความสามารถทำให้อีกฝั่งเนี่ยต้องลงการ์ดที่นี่เราก็ด้วยนะครับ เราต้องลงที่ที่ Jean Grey อยู่ก่อนแล้วถึงจะเล่นพื้นที่อื่นได้นะครับ บีสก็เอามา bounce การ์ด cost ต่ำๆครับ อย่างแองเจล่าฮิตมังกี้บิชอปอะไรแบบนี้ครับทำให้มีพลังสูงขึ้นครับ เซล่าก็แน่นอนว่าเอามาทำ combo ใน turn สุดท้ายนั่นเองครับ แล้วการเล่น deck นี้จะเป็นอย่างไรรับชมได้เลยครับ ครับเข้าสู่เกมที่1ครับผมโอ้โห พื้นที่แรกก็ไม่เป็นใจกับเราซะแล้วนะ เป็นคิมสันคอสมอสนะ deck Bounce ไม่ชอบที่สุดเลย deck เซล่าก็เช่นกัน snap ไปเลยครับ
Snap.
จะได้จบไปไวนะ เราอยากจะเจอหลายๆ deck หลายๆแบบพื้นที่2เป็น Danger Room
คู่ต่อสู้ Snap
turn นี้เรา blast ไปที่ Danger Room ก็ได้นะครับ เผื่อ turn หน้าเราได้ drop 3ไม่ก็แองเจล่าหรือเจฟก็เล่นได้ว่าถ้าเรา blast ที่นี่จะได้ SilverSurfer มิสเทริโอแล้วก็ฮิตมังกี้นะ บีสไม่เป็นไรครับเสียหายค่า1หน่วยครับ เขาไป deck อะไรดีวะ ใส่มิสเตอร์ซินเนสเตอร์มาแพทริออตเหรอ เหมือนไวเบเนียม มือเราค่อนข้างแย่นะครับ เพราะว่าเราเล่นที่คิมสันคอสมอสไม่ได้ด้วยทำให้เรามีแค่เซร่าคนเดียวนะที่สู้ที่ทางซ้ายได้ เล่นยังไงดี ถ้า turn นี้เล่นบีส turn หน้าเล่นมิสเทโรฮิตมังกี้ เหรอ แล้ว turn 5เล่นเซร่า ได้นะ เล่นบีสไปก่อนครับ เขามีเดอร์บี ค่อนข้างชัดว่าเป็นเพทิออตนะ turn นี้ พื้นที่ไม่เป็นใจแบบสุดๆไปเลยอะ ถ้าอย่างนั้นผมเล่นเจฟ แล้วก็มิสเทอริโอนะ ช็อกเกอร์ นี่ครับ turn สุดท้าย turn ที่5เราแน่นอนว่าเล่นเซล่าอยู่แล้วนะ เล่นอะไรบู Marvel ใช่ไหม บู Marvel turn สุดท้ายเขาเล่นอะไรได้บ้าง แพทิออดมิสทีค เป็นออนสลอชก็ได้ เราเล่นเหมือนไวเบเนียมเลยนะ มันไวเบเนียมที่เดนเจอร์รูมจะได้ไม่ถูกทำลายนะครับ แล้วก็ ก็คงเป็นเพลงนี้ SilverSurfer น่าจะ พลังเยอะกว่านะ เป็นแบบนี้ เนี่ยเราทำได้แค่นี้ครับ เป็นออนสลอดกับวอล์ฟนะ ก็แพ้ไปครับตามระเบียบ GG ครับผม เข้าสู่เกมที่2นะครับ นับไปเลยครับ เป็นมิติควอนตัมเหรอ ไม่แย่นะ มือแรกเราก็ค่อนข้างสวยด้วยบาสบัฟได้คุ้มนะครับ เราเล่นเองเจล่า turn 2อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเล่นบาสไปเลยครับ เขาเป็น deck อะไร สายยอนดูเหรอ คิตตี้ไพเรา Stark Tower โอ้โห
คู่ต่อสู้สนับ
ถ้าได้คิตตี้ไพนี่สนุกเลย เดดพูลเหรอ เป็น Destroy Deadpool นะ ผม Jean Grey ที่พื้นที่กลางไปก็ได้นะ ไม่แย่ หรือ Jean Grey ทางขวาดี เธอหน้าเราเล่น มิสเทริโอ ฮิตมังกี้อยู่แล้วนะ Jean Grey กลางก็ได้ครับ ทำให้เขา Destroy ทางซ้ายไม่ได้ นะครับ เขามีอะไรเห็นเขา Destroy ทางซ้ายไม่ได้นะ เทิร์น 5เขาต้องเล่นทางขวาด้วย เขามีคิวมงเกอร์นะ ยิงเดดพูลกับยอนดูทิ้งไป
พร้อมออกปฏิบัติการ
เราค่อนข้างได้เปรียบนะ อันนี้บั๊กหรือเปล่าเนี่ย มันจะบั๊กนะครับ ลงพื้นที่ Jean Grey ได้เฉยเลย Jean Grey บอกว่าต้องลงการ์ดที่แรกที่นี่ แต่ฐานปฏิบัติการอเวนเจอร์บอกว่าต้องลงที่นี่ใน turn 5 ผมว่า priority ฐานปฏิบัติการควรจะมาก่อนนะ แต่เราใช้บั๊ก ก็ได้มั้ง เขาคงเล่นบั๊กเหมือนกันปะ หรืออาจจะไม่บั๊กก็ได้นะ ต้องรอทาง dev มาบอกนะ เอ้า แล้วเขามี5 turn แล้วไง เฮ้ย เขามี7 turn นะฮะ เราค่อนข้างแย่นะครับ ตรงนี้เล่นเซร่าทางขวาดีกว่า แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะฉะนั้น เรายกฮิตมังกี้ขึ้นนะ กับ SilverSurfer ไม่ turn หน้าเรา ปล่อยพลังรัวๆเลย เขามีเรดพูลกับเวนอมเหรอ turn สุดท้ายเขา มีเรดพูลกับโน ก็ได้นะ นะครับ เล่นยังไงดี ถ้าบลูเซิร์ฟเฟอร์นี่จะเป็นเท่าไหร่ 6 6บวก12ให้บลูเซิร์ฟเฟอร์ก็ได้ครับ ทางขวาได้3ใบ ก็คงเป็น Mysterio Surfer แล้วก็ Hit Monkey นะ เราค่อนข้างแรงนะครับ แล้วเราได้เปิดก่อนด้วย คอมโบแล้วน่าจะติด เขาเป็นอานิมโซล่านะ ทางซ้ายเราแพ้ ต้องลุ้นทางขวานะ ว่าเขาเล่นอะไร น่าจะแค่เดดพูลใช่ไหม ก็ชนะครับผม GG ครับ
ชัยชนะ
เข้าสู่เกมที่3ครับผม คนที่แรกมาก็ Danger Room ซะแล้ว แย่ทีนี้ มีคาราบูที่จะช่วยเราได้จาก Danger Room และแฮมสไปเดอร์ทุบไปที่ Jean Grey ของเราไม่ได้เล่นอยู่แล้ว จะมาโชว์ Jean Grey สักหน่อย เสียดาย Abomination นะ คิดว่าคงไม่ได้ใช้นะ เงิน5เราเล่นเซล่าอยู่แล้ว Master Mold ขอบคุณมากๆ การ์ดเต็มมือกันเลยทีเดียว ทางขวาเป็นซาเวทแลนด์นี่ต่างหาก บิชอป ถ้าบิชอปอยู่เนี่ยจะลุมได้แล้วก็ค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ลืมสแนปเลย
โอ้ snap
เขาเป็นเด็กอะไรใส่ Master Mold เด็ก ปั่นป่วน Master Mold สไปเดอร์แฮม โลฮานไดโน แบ็ควิโดว์เงี้ยเหรอ คอสโมมาแล้วนะ และบิชอปเราไปแล้วครับ แย่จริงๆ เล่นอะไรได้บ้าง เป็นคิริไพรกับหมูไหม หมูที่ Danger Room ก็ไม่แย่นะ เราอยากจะได้เปรียบที่ Danger Room อยู่บ้างอะ เป็น Dark Hawk นะฮะ โอเค หมูเรารอด เกิน5มีบรูดเหรอ บรูดกับเจี๊ยบไม่แย่นะ ที่ไพ่เราแค่ไม่ได้โตเท่าไหร่ เราอาจจะได้เด่น Abomination นะเนี่ย ไดโนด้วย เป็นบาสมาช้าไปนะ ตอนนี้ชนะยากมาก ก่อนนะ ต้องคิดที่ไพรใช่ไหม เซนติเนล ที่มังกี้เหรอ ไม่แรงวะ ที่มังกี้เราจะบวก4 เล่นอัมบอร์กับทิที่ไพ่แรงกว่าด้วยมั้งเนี่ย เท่าไหร่11บวก2 11บวก2เป็น13โอ้ ยังไงเขาน่าจะเติมเลนกลางนะครับ มาดูนะครับนี่เติมเต็มที่เลยมิสทีคกอบไดโนไหม ซาโบเฟต เราควรจะเล่นทางขวานะถ้าแบบนี้ ชนะไหมให้ทางขวาเสมอ อ้าวชนะนะฮะ GG ครับ
ชัยชนะ
เดี๋ยวไปแล้วมือเขาลดน่ะ ลืมคิดไปเลยว่าเขาเล่นเยอะมือเขาก็ต้องลดนะ เข้าสู่เกมสุดท้ายกันแล้วครับ กับพื้นที่แรกเป็นซาเวดแลนด์นะฮะ โอ้
Oh, snap!
พื้นที่เล่นแล้วก็น้อยลงไปอีก อยากได้บีสมายกไดโนเสาร์ขึ้นนะณจุดนี้ คามาทัช ข้างเหมาะกับเราอยู่นะ เพราะว่าเรา SilverSurfer buff ได้ เก็บทางขวา เป็น Danger Room ด้วย โอ้ เราเน้นเรา Jean Grey ที่ Danger Room ไหมล่ะ วัดไปเลย 25% นี้ ใครจะโดนบ่อยกว่ากัน สรุปคือ Jean Grey เราตายคนแรกนะ เฮ้ย Jean Grey เรารอดครับ แองเจล่าขึ้นมา บาร์และแองเจล่าก็ได้นะ โดนเซล่าไม่เป็นไรโอ้ ความเสี่ยงคือถ้าเซล่าเราโดน Danger Room ไปแหละ โอ้โหเขาเล่นเดนมาแล้วครับ วัดไปเลยเซล่า จริงๆไม่ควรเล่น Jean Grey ที่ Danger Room นะอย่าไปทำตามนะครับทุกคน แล้วเรารอดใช่ไหมอ๋อรอดกันหมดครับ 25% โอเค เทิร์นสุดท้ายนี้ เราเล่นยังไงดี ใช่เราควรมิสเทริโอก่อนนะ เราก็ บูดเซิร์ฟเฟอร์ จริงเราไม่น่าชนะทางขวาอยู่แล้วมั้ง
คู่ต่อสู้สนับ
เซิร์ฟเฟอร์เรา buff แค่4 Jean Grey จะเป็น7เพิ่มไป4เองนะ เราต้องลุ้นทางซ้ายกับกลาง หรือเราควรเล่นบูดกลาง เพราะว่าทางซ้ายเขาไม่สู้เราปะ นี่ไงจริงด้วย เป็นลูกเคช คาควาแมรี่นะเขาเป็นเด็กอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเจอเลย ทางขวาเขา22ใช่เราควรจะย้ายเจ็บไปทางซ้ายแล้วเราเล่นบูดกลางนะ GG ครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ deck Bounce Triple S ของเรานะ ก็เป็น deck ที่ค่อนข้างเล่นสนุกนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างทำให้ฝ่ายหงุดหงิดได้ดีจาก Jean Grey ด้วยเป็นการ์ดใบใหม่ของเราในอาทิตย์นี้นะ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ